บริษัทดีๆนะ บริษัทดังๆเนี่ยนะ โอ้โห ใบสมัครเข้ามาหนึ่งวันหนึ่งเป็นพันฉบับนะ อันที่หนึ่ง
ต้อง
ใบสมัครแม่งต้องโดนตาอย่างน้อยถูกไหม เพราะว่ามันละลานตามันเยอะไปหมด
อืม
มันต้องเห็นและโดดเด่นที่พอเออเราอยากหยิบขึ้นมาดูถูกไหม เนื่องจากว่าเราไม่รู้จักกันมาก่อนเลย ฟี่เขียนเรซูเม่มาหาพี่ พี่ไม่รู้จักฟี่มาก่อนเลย ฟี่คือใครวะ เรียนจบมาอะไรวะ รู้อะไร ความน่าเชื่อถือของเรซูเม่หรือใบสมัครมันเลยสำคัญ ข้อความทั้งหมดเนี่ยที่พิมพ์มาเนี่ยมันต้องถูกต้อง ดูถึงความใส่ใจก่อนว่าคุณอยากทำงานที่นี่จริงหรือเปล่า
อืม
บางบางคนเชื่อไหมฟี่มันมีจริงนะ บางคนเนี่ย forward เรซูเม่ทีเดียวเป็นสิบบริษัทด้วยอีเมลเดียว
หว่าน อย่างเงี้ย เหรอ
หว่านนึกออกไหม
หว่านเรือสมัครใช่ไหม
หว่านไปทุกบริษัทนึกออกไหม
โอ้โฮโหดมาก
อย่างเงี้ยผิดปกติแล้วถูกป่ะอ่า
อืม อืม
บางบริษัท <laughs> บางคนไม่ใช่บริษัท บางคน forward เรซูเม่มา แต่หัวเนี่ยเขียนเรื่องผิดบริษัทเลย คือเอา <laughs> คือลืมแก้
เออห
อยู่นึกออกไหมัอ่ะ
วเมลก็ผิด อืม
อ่าอ่าหัวเมลก็ผิดแล้ว base คือ basic อย่างน้อยพวกเนี้ยเราต้องใส่ใจ แล้วก็ละเอียดนะเรารู้จักกันจากกระดาษอ่ะ
ค่ะ
มันต้องทำเอกสารให้น่าเชื่อถือใช่ไหมใส่รายละเอียดให้ครบเลยเฮ้ยเราไม่รู้จักกันมาก่อน
อืม
ฟี่เก่งอะไรฟี่ต้องบอกพี่ you มีทักษะอะไรอ่ะ ที่ you โดดเด่นกว่าคนอื่นอ่ะ you ต้องบอกเรา you คาดหวังเงินเดือนเท่าไหร่ตำแหน่งเนี้ย you บอกมาเลย สมมติถ้าตำแหน่งเนี้ยเราเห็นแล้วเงินเดือนเราจ่ายไม่ไหวนะเราไม่เราเรียกคุณมาคุยกันจบรู้เรื่องเงินเดือนไม่ใช่ก็จบอีก
อืม
ฟี่ก็ไม่อยากทำอีกถูกไหมหรือ
อืม อืม
เอ่อประสบการณ์ที่ you มี you เคยทำผ่านงานอะไรมายิ่งมันละเอียดเท่าไหร่เนี่ยมันยิ่งทำให้เราดูน่าเชื่อถือ
ค่ะ
มี reference อะไรที่ดี มีเอกสารประกอบที่มันดีอย่างเงี้ยมันก็จะยิ่งช่วยเรางั้นตรงเนี้ยสำคัญมากเลยนะไม่ว่าจะเป็นเอ่อ
อืม อืม
Facebook อีเมลรูปภาพเนี่ยเราต้องเปลี่ยนนะเปลี่ยนให้มันดูมีความน่าเชื่อถือให้กับบริษัทอ่านแล้วรู้สึกว่าอยากจะเรียกเรามา เอาง่ายๆก็เหมือนเราลองจินตนาการว่าถ้าเป็นเราเนี่ยโอ้โหร้านค้าใน Facebook เนี่ยเต็มไปหมดเลยอะเราจะซื้อของอย่างหนึ่งอะหรือร้านค้าใน
อืม
Lazada เนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ห้าเดือนห้าเนี่ยร้าน
อืม
ขายของแบบเดียวกันมีเป็นสิบร้านเลยอะ
อืม
ทำไมบางร้านแพงกว่าแล้วคนจ่าย ของเหมือนกันเปี๊ยะเลยนะ
อืม
แต่บางร้านเนี่ยขายแพงกว่าเลยนะ แต่คนซื้อร้านนี้เยอะ เพราะอะไรเรตติ้งมันดีความน่าเชื่อถือของรูปภาพ
อืม อืม
feature product เขาเขียนดีเห็นปะ
รีวิวอืม
มันหลักการเดียวกันเลย รีวิวเขาดีเห็นปะหลักการเดียวกันคือเราไม่รู้จักกัน เราต้องทำตัวให้น่าเชื่อถือกันก่อนงั้นอะไรที่ดูไม่น่าเชื่อถือ
อืม
เราระแวงไว้ก่อนงั้นความน่าเชื่อถือที่ you เขียนมา เรายังไม่รู้จริงหรือไม่จริงเลย แต่ว่าถ้า you เขียนอะไรก็ตามที่ในเนี้ยมันดูแล้วไม่น่าเชื่อถือ เราจะไม่สนใจเลย เช่น
อืม
<laughs> ชื่อ Facebook อยู่ งุ้งงี้งุ้งงี้ อะไรเงี้ยออกมาคือแบบ
<chuckles>
เอ้ยอะไรวะเขามีตัวตนจริงหรือเปล่าวะหรือนึกออกไหมคือเขาเป็นใครวะอย่างคืออย่างน้อย
โอเค อา
you ต้องสร้าง credibility ของ you อะสร้าง personal branding อะให้อย่างน้อยเราเห็นแล้ว เรา trust ว่าเออคนเนี้ยก็มีตัวตนจริง Facebook ก็ต้องดี Facebook ก็ต้องเปลี่ยนตัวเองใน Facebook
เฟซบุ๊กต้องให้ไหมจำเป็น ไม่ให้ได้ไหมเฟซบุ๊ก
เอ่อไม่บางคือบางบริษัทเดี๋ยวนี้เราก็มีการหางานผ่าน
หรือจำเป็นสำหรับยุคนี้
Facebook Group ถูกไหม
อืม อืม โอเคๆ
อ่า มีการมีกลุ่มหาคนเต็มไปหมดเลย แล้ว Facebook ก็มีฟีเจอร์ที่เป็น job อยู่ใน Facebook บริษัทด้วยถูกไหม
ค่ะ
คือหมายความว่าถ้าเกิดเราจะสมัครผ่าน
โอ้
channel พวกเนี้ยความน่าเชื่อถือของเราใน Facebook มันก็ต้องดีอะ
อืม แปลว่าตั้งแต่ไม่ใช่แค่ใบสมัคร แต่ยูต้องไปสร้างโพรไฟล์ในเฟซบุ๊กให้แบบ
ที่ดีใน Facebook ถูกต้อง
ที่ดีก่อน อืม
อ่าถ้ามันดีอ่ะมันก็น่าเรียกมาถูกไหมแล้วถ้าไม่แบบมันมันดูแล้วไม่ใช่เลยแน่ๆเนี่ยเราเจอดูรู้สึกเหมือนเป็นสแปมด้วยซ้ำไปอย่างเงี้ยเราจะเรียกมาทำไมถูกไหมอ่า
ค่ะ อะฮะ ที่จริงเนี่ยเรามีคอร์สที่พี่หนึ่งไม่ได้สอนคนเดียวเนาะ พี่หนึ่งก็มาใน พาร์ต ของตัวแทน HR นั่นแหละ แล้วก็มีวิทยากรอีก
ครับ
สอง ท่านที่ร่วมไลฟ์กับเราไป สอง ครั้ง ก็คือคุณน้ำฝนพูดเรื่องบุคลิกภาพ
อ่า
มารยาท ที่พี่หนึ่งบอกว่าจะต้องมีมารยาทเนาะ มารยาทที่พี่หนึ่งพูดเมื่อกี้มันเป็นยังไง
อ่า
มารยาทในการสมัครงาน เนี่ยครู ครูน้ำฝนก็จะมาช่วย ส่วนอีกท่านหนึ่งที่พี่หนึ่งก็พูดมาเหมือนกันว่าไปสมัคร เรซูเม่มันเป็นตัวตัดสินเนาะ เราไม่ได้รู้จักกันมาก่อน มีความสำคัญสุดๆตรงเนี้ย พาร์ทเนี้ยก็จะได้โค้ชเบนมาช่วยสอนค่ะ
อืม ครับ
อืม แล้วพาร์ทพี่หนึ่งเองค่ะ พี่หนึ่งสอนอะไรบ้างคะ
พี่ก็จะมาพูดเกี่ยวกับเคล็ดลับจาก HR แล้วกันนะอ่าในมุมที่ผู้สมัครอาจจะอยากรู้ก็ได้ เช่นกระบวนการของ HR เนี่ยมีขั้นตอนแล้วก็มีปัจจัยอะไรที่ส่วนใหญ่ใช้ในการคัดเลือกผู้สมัครใช่ไหมบทบาทหน้าที่ของ
อืม
HR เอ่อกับบทบาทของหัวหน้าในการคัดเลือกพนักงานนะครับ
อืม ไม่เหมือนกัน
เคล็ดลับที่จะทำให้ผู้สัมภาษณ์เข้าตาผู้สัมภาษณ์โดดเด่นเหนือคู่แข่งหรือว่าเอ่อเบสิกเบื้องต้นน่ะคือบางทีพวกเรามาทำงานแล้วเราไปอ่านคือข้อมูลในอินเทอร์เน็ตบางเรื่องมันก็ไม่ถูกนะหมายความว่าเอ้ยกฎหมายแรงงานพื้นฐานเบื้องต้นมีอะไรบ้างวันทำงานวันลาวันหยุดอะไรอย่างเงี้ยที่เรารู้ไว้ก่อนเวลาเราเริ่มงานเราจะได้รู้ว่าอ๋อมัน
อืม อืม
basic มันเป็นอย่างนี้นะแล้วก็
อืม
ช่วงโปรเออช่วงสำคัญเนอะ
โอ้ น่าสนใจ
บางคนให้ความสำคัญมากกับเรื่องโปรช่วงช่วงทดลองงานบางคนก็ไม่ให้ความสำคัญช่วงนี้เราควรจะทำตัวยังไง
อืม ค่ะ
<laughs> เราควรจะเรียนรู้อะไรเราควรจะเอ่อวางตัวยังไงให้เป็นที่รักของเพื่อนร่วมงานแล้วก็เราไม่พลาดโอกาสจากช่วงทดลองงาน
อืม อืม